แล้วก็ทางด้านนายประเสริฐหลังจากที่ช่างแม่มันเรียบร้อยแล้วนะคะ คุณประเสริฐก็กล่าวถึงการเลือกตั้งที่ผ่านมาค่ะ
พี่น้องเสื้อแดงซึ่งได้เดินทางมาให้กำลังใจพรรคเพื่อไทย นะครับหลังจากการเลือกตั้งแล้วแล้วก็ในโอกาสเดียวกัน ก็ได้มีเอกสาร ที่ต้องการส่งข้อความถึงพรรคเพื่อไทย3เรื่องด้วยกัน นะครับแล้วก็ได้มีการสอบถามเรื่องการเชิญไม่เชิญ จริงๆแล้วในเรื่องนี้เนี่ย ก็ได้มีการพบปะก็ได้มีการพูดคุยกันก่อนหน้านี้นะครับ ก่อนหน้านี้ในช่วงเช้าผมจำได้ว่าในช่วงเช้าในวันที่มีการประชุม พรรคเพื่อไทยเนี่ย นะครับหลังจากการเลือกตั้ง เมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาแล้วก็ หลังจากนั้นแล้วเนี่ยหลังจากเราประชุมเสร็จเนี่ยก็ได้รับการประสานงานมา ในเรื่องของการนัดหมาย นะครับเพราะนั้น ก็ต้องเรียนว่ามีการพูดคุยกัน นะครับจึงเป็นที่ไปที่มาของการไปพบปะกัน นะครับอยู่ดีๆเราคงไม่เดินทางไปโดยไม่ได้นัดหมายกันนะครับคงเป็นไปไม่ได้นะครับต้องมีการนัดหมายกันก่อน นะครับในเรื่องนี้ นัดหมายแม้กระทั่งบุคคลที่จะไปเรื่องของเวลาเรื่องสถานที่นะครับ ก็เป็นไปตามที่ปรากฏเป็นข่าวนะครับ ซึ่งวันนั้นเนี่ยท่านหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยเองก็ได้แถลงข่าวชัดเจนว่าไม่ได้มีประเด็นว่าในเรื่องนี้แต่อย่างใด นะครับ ก็ขออนุญาตนำเรียนพี่น้องสื่อมวลชนและพี่น้องประชาชน
แล้วคุณประเสริฐก็พูดถึงเรื่องการพูดคุยคุณชัยชนกชิดชอบเลขาธิการพรรคภูมิใจไทยค่ะ มองว่าเพราะเหตุใดชัยชนกจึงให้สัมภาษณ์ในลักษณะแบบนั้น คุณประเสริฐก็ตอบว่า
ไม่ได้มีการพูดคุยกันในเรื่องนี้นะครับเพราะว่า เรามองไปข้างหน้านะครับเรามองไปที่อนาคตของประเทศนะครับส่วนในเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ ถือว่าเราได้มีการพบปะกันแล้วนะครับประเด็นนั้นเราคงยังไม่กล่าวถึงนะครับ
เรื่องของการจัดตั้งรัฐบาลก็มีกระแสข่าวว่าพรรคเพื่อไทยเนี่ยได้มาประมาณ5กระทรวงนะครับได้กระทรวงเกษตรมาด้วยนะครับ
ในวันที่พบกันนะครับ ไม่ได้มีการพูดคุยในเรื่องนี้ นะครับว่าเป็นกระทรวงใดไม่มีนะครับผมขอยืนยัน เพียงแต่มีการพูดคุยกันถึงความหลังกันบ้างนะครับ ว่าเคยทำงานอยู่ร่วมกัน แล้วก็เคยเป็นรัฐบาล ร่วมกันมา แล้วก็มีการพูดคุยกันบ้างในช่วงการหาเสียงนี่อาจจะมีการกระทบกระทั่งกันบ้างก็เป็นเรื่องธรรมดาของการเลือกตั้ง ซึ่งทั้งสองฝ่ายก็เข้าใจกันว่า แต่ละพรรคก็มีการพูดจากระทบกระทั่งกันบ้างซึ่งหลังจากเลือกตั้งเราก็ ให้อภัยซึ่งกันและกันนะครับไม่มีประเด็นอะไร ส่วนในเรื่องของการที่จะมาแบ่งเรื่องนู้นเรื่องนี้เนี่ย แบ่งเค้กแบ่งรังกันไม่มีการคุยในเรื่องประเด็นนี้ นะครับ
แต่เรื่องของกระทรวงเองก็มีที่มีข่าวมาว่าพรรคเพื่อไทยจะได้ดูแลเรื่องของสังคมเป็นหลักเนี่ยตรงนี้พอใจมากแค่ไหนครับเพราะว่า ด้านหลักๆด้านความมั่นคงด้านเศรษฐกิจเนี่ยพรรคภูมิใจไทยจะดูแลเองเนี่ยครับ
ยังไม่มีการพูดคุยกันเรื่องกระทรวงยืนยันอีกครั้งหนึ่งนะครับยังไม่มีการพูดคุยกันว่าพรรคเพื่อไทยจะได้กระทรวงอะไรยังไม่มี นะครับส่วนเรื่องกระทรวงเศรษฐกิจนั้นผมเข้าใจว่าพรรคภูมิใจไทยนี่เขาเคยพูดเรื่องนี้มาก่อนหน้านี้แล้ว นะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องของพรรคหลัก
ถามถึงกระแสข่าวเรื่องคุณยศชนันค่ะซึ่งเป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีในสายของพรรคเพื่อไทยนะคะ ที่คุณยศชนันเนี่ยเหมือนกับไปกระซิบกับใครสักคนหนึ่งบอกว่าจะไม่รับตำแหน่งรัฐมนตรี
อ๋อมีข่าวออกมา
ขอ ผ่านไปนะคะคือไม่เอาจะกลับไปเป็นศาสตราจารย์ไปเป็นอาจารย์คุณประเสริฐบอกว่าให้ไปถามคุณยศชนันเองเพราะคุณยศชนันนั้นเป็นบัญชีรายชื่อลำดับที่1ค่ะ
ครับ
ยังครับยังไม่ทราบครับยังไม่ทราบอันนี้ต้องไปถามอาจารย์เชนนะครับ
เบื้องต้นวางไว้ทำงานบริหารทำงานสภาครับสำหรับอาจารย์เชน
อาจารย์เชนนี่เป็นปาร์ตี้ลิสต์เบอร์หนึ่งของพรรคเพื่อไทยนะครับก็สามารถ ทำงานได้ทั้งสองด้านนะครับซึ่งท่านได้ยืนยันแล้ว ว่าท่านจะเดิน หน้าในการทำงานด้านการเมืองต่อไป นะครับซึ่งเรื่องนี้ผมว่าอยู่ระหว่างการตัดสินใจของท่านว่าจะทำลักษณะไหนนะครับจะเป็นในสภา หรือว่าจะเป็นการทำงานฝ่ายบริหารหรือว่าจะทำงานให้พรรคการเมืองอย่างใดอย่างหนึ่งนี่ก็ คอยการตัดสินใจของท่านนะครับอันนี้
หลังจากที่พบกันวันนั้นนะคะจะมีได้มีการนัดหารือกันอีกไหมคะ
ยังไม่ได้นัดหมายกันนะครับยังไม่ได้นัดหมายกันในอย่างใด
คือประเด็นทั้งหมดนะคะพี่ก้องเท่าที่คุณประเสริฐนะคะคุณพี่ประเสริฐของเราเนี่ยซึ่งเกินนิดหน่อยนะคะ
ครับ อืม
แม้ฉากหลังก็แดงเสื้อก็แดงมันจะต้องมีแบบ
นึกว่าแถลงที่ไปรษณีย์ไทย
อ๋อ ใช่ใช่เห็นมันมีนึกว่าซอง
<laughs> อันนี้ มีสอง
<laughs> ฉันก็เรียกว่าซองคือเรื่องของเรื่องก็คือว่ามีคนบอกว่าเอ๊ะเขาลือกันว่าเธอไปหาเขาเองคือบุกไปหาผู้ชายถึงห้องเอง
อ่า อ่า
เขาไม่ได้ชักไม่ได้ชวนให้ไปดูแมวจะไปดูแมวห้องเขาเองไม่ใช่เรามีการนัดหมายสถานที่เวลาบุคคลถูกต้องตึ๊บตึ๊บตึ๊บแล้วถามว่าเอ๊ะแล้วคุยกับคุณชัยชนกก็เป็นอย่างไรเพราะว่าสองคนนี้เนี่ยเขาปึงกัน
อ่า เลขากับเลขาเออ
เลขากับเลขาได้คุยกันไหมเหมือนกับไผ่ลิกอ่ะ
คนเซ็นอนุมัติกับคนเซ็นยกเลิก
อันนี้ประเสริฐนะอันนี้คุณชัยชนกนะเขามีเรื่องกันอยู่เด้อแล้วเป็นคดีด้วยคดีใหญ่ด้วย
<laughs> อ่าอ่า ใช่
ทีนี้จะทำอย่างไรเขาก็อธิบายแบบพูดจายกโยไปนะคะเสร็จแล้วก็ถามว่าแล้วจะได้กระทรวงอะไรบ้าง พรรคเพื่อไทยเดี๋ยวเราต้องปริ้นมาสักทีหนึ่งนะเพราะวันนี้เขาเริ่มทยอยรับรองแล้วใช่ไหมคะวันนี้เริ่มวันนี้ใช่ไหมมันเริ่มต้นวันนี้ไหม
อืม อ่า เมื่อวานนี้ประกาศ400เขตแล้วหมายถึงว่าผลคะแนนนะก็ประกาศผลคะแนน400เขตแต่ว่า
400 เขตเนาะ
รับรองใน
ก็เหลืออีก 100นะเหลืออีก100
อ่า ร้อยมันบัญชีรายชื่ออยู่แล้ว
บัญชีรายชื่อ400เขตแล้วอีก100เป็นบัญชีรายชื่อ400เขตนี้ประกาศผลคะแนนแต่ว่ายังไม่ได้รับรองใช่ไหมคะ
ยังไม่ได้รับรอง
ยังไม่รับรองอีก <laughs> มันต้องรับรองเดี๋ยวแล้วเด้อคือพรรคเพื่อไทยเนี่ยได้ต่ำ100เอางี้ ประมาณ 8-90
87
เนาะ
อ่าเอ๊ะ87หรือ 78
มัน 8.5 คนเนี่ยมันจะได้1เก้าอี้ว่าการ เดี๋ยวนี้คนมันผ่าครึ่งได้นะ 8.5 คนได้1เขาไม่ปัดนะเขาไม่ปัดขึ้นเขาปัดลงนะ
อ่า
ได้1เก้าอี้ว่าการ87คนก็ได้10เหรอ จะได้10ว่าการเลยเหรอ
สิว่าการเป็นไปไม่ได้
มันจะต้อง
คือมันต้องมีช่วยบ้าง
มันจะเจือสม
อืม
ช่วยว่าการทีนี้เขาก็เลยถามว่าแล้วพรรคเพื่อไทยเนี่ยจะคุมกระทรวงเศรษฐกิจหรือไม่คุณประเสริฐนี่พูดอ้อมไปเลยทั้งอ้อมน้อยและอ้อมใหญ่เลยว่า
อืม อ่า อ่า
คือพรรคกระทรวงเศรษฐกิจนั้นเนี่ยมันเป็นเรือธงของพรรคภูมิใจไทยก็ตามที่พรรคภูมิใจไทยได้พูดเพราะฉะนั้นคือนัดหมายกันจริงแล้วก็ส่วนพรรคเศรษฐกิจส่วนกลุ่มเศรษฐกิจเนี่ยเป็นของภูมิใจไทย
อ่า อืม อ่าอ่า
แล้วก็ส่วนเกี่ยวกับเรื่องของกระแสคุณยศนันเนี่ยว่าจะรับตำแหน่งหรือไม่รับตำแหน่งก็บอกว่าคุณยศนันเนี่ยยังเป็นบัญชีรายชื่อลำดับที่1ของพรรคเพื่อไทยอย่างไรเสียเนี่ยมันก็จะต้องรับแหละแต่ให้ขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของยศนันว่ายศนันจะว่าอย่างไรแต่มีรายงานเนี่ยนะคะเขาบอกว่ายศนันจะไม่รับตำแหน่งอะค่ะซึ่งก็อันนี้แล้วแต่คุณยศนันนะแล้วแต่พรรคเพื่อไทยนะคะเพราะว่าจะรับหรือไม่รับแปะเอียพอกันเราต้องการรัฐบาลที่มีคนคุณภาพมาเป็นผู้บริหารราชการแผ่นดิน
อืม อืม
เราไม่ได้ต้องการรัฐบาลที่เป็นหลานเป็นลูกเจ๊แดงหลานทักษิณเราไม่ได้ต้องการผู้นำในแต่ละกระทรวงซึ่งมาจากโควต้าของทางการเมืองหรือคณิตศาสตร์ทางการเมืองมันหมดสมัยแล้วมันหมดยุคแล้วถ้าภูมิใจไทยยังใช้คณิตศาสตร์ทางการเมืองแบบนี้อีกภูมิใจไทยคราวหน้าจะไม่เหลือ
อืม
เพราะคนที่เลือกภูมิใจไทยเนี่ยเขาก็จะตัดสินใจโหวตโนเพราะฉันแก่แล้วไงฉันใช้ช่วงโอกาสเนี้ยโอกาสทองสำคัญช่วยเหลือเธอแล้วดังนั้นเนี่ยโหวตโนอาจเป็นสำคัญโอ้ฉันลืมไปลืมบอก
ว่า
20 มีนาถ้าใครเป็นแฟนของคุณ <laughs> คุณหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยเจอกันได้ที่นี่นะจ๊ะ
อ๋อ วันเกิดแนวหน้า
ใช่ ใช่
เพื่อไทยได้74ที่นั่ง74 ที่นั่งเองไม่ถึง 80อืม
เพื่อไทย 74 ที่นั่ง ใครเป็นแฟนก็มาเจอกันได้นะจ๊ะ